สวัสดีค่ะ
ママの
ณ สนามกีฬาอำเภอ
お姉ちゃん、マラソンってどうやるの？
มาตีเทนนิสกันนะคะ
誰
ในวันเสาร์เด็กๆเข้าไปไม่ได้ มา ไปแม่วิ่งออกกำลังกายละ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
お姉ちゃん、マラソンって最初
สวัสดีค่ะ
か。
อันนาสวัสดีค่ะหน่อย
それ
ไปเลย
痩せて。
มา
マラソンって誰
แล่นแล่น เอามีการหมอบหลบ หมาน้อยก็จะเล่นอยู่เลาะใต้ต้นซากุระ เอาแซงแซงแซง
時ね、いつもね、運動公園来た時ここで遊ぶもん、この木。木の机。
ก็ตัดถิ่มเหรอ
うん。
เอาตัดถิ่มแต่ยามเผิงสะโพกมันโล่งๆ มาดูนี้กันว่ามันเป็นน้ำแข็งแน่ๆ
後ろ、うわ
น้ำแข็งตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ เป็นน้ำแข็ง
ー。
เอาอย่าเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบแม่จะถ่ายรูป ดู
これで、あ、冷たい。食べたくなっちゃう。これ誰にも見せん。
ชื่อว่า ถึงแล้วนี่ดอกไม้สองต้นนี้คือลูกท้อนะคะ ลูกท้อแบบลูกเล็กๆนะ เขาไม่นิยมกินนะคะ เป็นลูกท้อที่ไม่นิยมกิน ก็จะบานเดือน กลางเดือนมกรานะคะ ถึงปลายเดือนเนี่ย ปลายเดือนก็จะบานเต็มต้นสวยเชียว อุเมะ ดอกอุเมะหน้าหนาวลูก
海だ。
เดิน
うん、重い。
คุรุมาคุรุมาบุญให้
離してよ。あ、
อุ้มก็แล้วจูงก็แล้วเอา คุ้มกันสองพี่น้อง มีอะไรคะวันนี้
かわいい。
อันนี้มีอะไรเอ่ย
あ、
ฮัลโหล
イエーイ。
Good morning
見て見て。
何これ。
こんにちはไม่น่าจะ morning แล้ว บิมบิมบาลูก บิมบิมบาหนอจะวางล่ะ
ビビンバ。
เออเหมือนครกหินบ้านเราเลยเสร็จเขาใส่บิมบิมบา อาหารเกาหลีไงคนญี่ปุ่นชอบกินบิมบิมบะ ต้นหอม ลูกกำลังอยากได้เลย แม่ขากลับแม่ถึงจะมาเอานะคะนี่แม่อยากได้ต้นหอมเลย โตฮักไซกะ ฮักไซนี่ผักกาด100 เยน ใหม่ๆอยู่เลย โตนั่นนะเก ทิ้ง หมดแล้วกะหล่ำปี
カンナのこれ。
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นกระป๋องตังเขา ก็จะเป็นคนจีนหรืออินโดนีเซียนี่แหละบางทีก็เป็นคนไทยนะคะ งานตัดผักที่ญี่ปุ่นราคาดีมากนะคะวันหนึ่งวันละ 3,000 บาทอย่างต่ำนะคือนี่คืออย่างต่ำนะคะวันละ 3,000 บาท มาเด้อมาตัดผัก แม่หอดก็อยากเห็ดนะคะแต่ว่าเขาเห็ดแต่เสาหอดคำเด้ว่าสัน ผักมันก็เก็บบ่ทันเก็บบ่ทันมันก็ บ่ทันเวลาเขาส่งห่างส่งหยังมันก็เหี่ยวก่อน เขาก็ต้อง มาเร็ว ให้เกอ อาบุได้โกจิ จุงสองพี่น้อง น้องเมื่อยเดี๋ยวกับแบกเดี๋ยวกับจุง มันก็จะเป็นคลองน้ำของส่งน้ำ นี่จะใบไม้อ่ะลูกขยะก็มีไป เวลาหน้าฝนเต็มเลยเนี่ย เวลาหน้าฝนนะคะเขาก็ปล่อยน้ำเต็มคลองเลยมา เออมันมีน้ำแข็งมีไหมไม่มี กะหล่ำปี สวนกะหล่ำปีถ่ายรูปหน่อย ก็จะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยนะคะอ่ะป้า พักเที่ยงกันแล้วคุณ โอฮิเลยนะตายอ เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวที่เซเว่นกินกันปะ กินข้าวปั้นกันปะ ไปเซเว่นกันเนาะ ไป ไม่ต้องเข้าบ้านไปกินก็ได้มา พายเอาเองลูก มีความอิดโรย เข้มแข็งหน่อยสิคะคุณคณาจะนั่งพักตรงดู วิวภูเขา ที่เราไปเล่นสกีกันนะคะ อาซูมนี่ นี่ ข้างบนยอดภูเขามันจะมีหิมะนะคะ ไอ้ที่สูงที่สุดนี่ก็จะเป็นนิโกะอ่ะมือแม่ นิโกะ นิโกะ ข้างๆนิโกะก็เป็นอะไรนะ ทารามาซังหรอหรืออะไรจำไม่ได้ หลังจากถัดจากนิโกะไปก็เป็นกุมมะเคนนะคะเป็นเขาเทือกเขากุมมะเป็นหิมะทั้งหมดเลยลูกสาวค่ะ นอนดูเขาเล่นเทนนิส นอนอาบแดดคือมี เอาตกตก <laughs> มาออก <laughs> มีตามีปากด้วย มันเป็นเหมือนตัวหนอนนะเลยจัง มันเหมือนตัวหนอนตัวใหญ่ๆ <laughs> อ้าว นี่นี่นี่แม่ถ่ายทางนี้นี่ เห็นเลย น่ารักน่าเอ็นดู